ดังนั้น ดังนั้นนางสิป้อนพาลั่นไปหาอายใหญ่ มาเฮ็ดนายอยากเต้นไตเอาเป็นสู่เป็นแฟนก็พ่อได้จับเอาแขนซ้ายเมื่อหาเม หาเมซ้ายเมื่อหาเม ขอฮิตที่เขาไปแวผู้สีงามงามน้องบุญยิงติดตามย้ำอายมามวน แนวคิดบ่ปันปวนเสียลองเสียลำมือนี้มือหมอลำขอสิป้อนไปยอ หล่อคือคนเมืองนอกมีดีกอกดีกาให้ใบแก้มแน่นาขอสู้ได้บ่ น้องขอใบได้บ่อายใหญ่คนงามบุญยิ่งนั่งมายามจะขอบาให้แก้มแน่ ขอใบแก้มอายแน่ผู้สีงามงาม เอิ้นมาผู้ที่สามอยากไปยามไปเยี่ยม มานางแบบพี่เดียมยังสยามเขียมคงว่าอยากก่อนไปโดมจูบส้มลมจิต คืออายใหญ่คำหู แนมเบิ่งแก้มปินลินงามสิ้นสุดใจจะดูไผผัวไผสมางามกระดอกบุญยิ่งนั่งมาพ่อพ่อพระไทยอยากได้พี่คนผู้จบจังสีคนผู้งามจังสี ตั้งแต่หัวคำนี้ไปนอนดีอยู่บอนใด ไฟว่า มานางเสียลำไตข้าเบิงตาเบิงไตสังมากวยปันอูหัวใจบูบูหอนปันน้ำก้อนแสบปา อายผู้นานานาขันนาเงินดอลลาร์บ่ไหลมาล้นไข่ปะโทบ่ใส่เอ้ยพี่สิแพงเสียงใบให้ไผใส่ซอยพี่สาย คือข้าผู้อายเอ้ยบุญยิ่งคนขี่ลายบ่ไหลไกลดอกควงคำอาสิเปลี่ยนหมอลำและรูปคำกับพอแล้ว ขอหดูเอวสองข้างขอจมข้างคำไหลสมมุติว่าบ้องไตให้ตอมหอมกินแก้มหัวแย้มจะเมียนงา เป็นแฟนไผก็ตามยิงนางบ่ทับหลอ พ่อแต่ฟอนมาหยอกจะเมื่อบอกเมียเลอเวลาเมียอายเพอสิส่วนไปกินเปอสิส่วนเมื่อกินมี มาเห็นบ่าวเมืองแสน น้องสิส่วนเอาพี่น้องสิส่วนนายพี่จะเมศาสตร์งามหลาย ให้ใบแก้มเนี่ยใส่เวลานางมาพอ สั่งมาจบแท่นอสมางามแท่นอ สั่งมางามแท่นอบังก่อแก่ขึงขังจะกินเข่าวกับพี่หยังสั่งมางามกะดอ ปูนยิงนางมาพ่อพ่อพระไทยอยากได้พี่คนผู้จบจังสีคนผู้งามจังสีเป็นอดีอยู่บ่อนใด สาวหมอลำบุญยิง น้องนี่มาเฮ็ดไน น้องอยากจับเข้าบายไปส้มกายอายก่อนดอนบ่ามาพบพ่ออย่าเกาะเกี่ยวอยู่บ่นี้ สาวหมอลำบุญหญิงพ่ออยากยับเอาสวนหมอนเอามาซ่อนสวนมีอยากยับสวนหมากมีเอามาจี้หมากถั่วเลียน บ่แม่นน้องเบาเบียนเพราะปานเสียนลอมเหลาสมน้องเมาหากบ่เศร้าเลยแนมจอง ความจริงบุญดิ้งน้องได้เดียวมองมือลำอยากเป็นคำขาดห่างมาแคนอ่างใส่อยู่คอ คอยว่า สร้างเธอมางามกะลอพ่อหูบลอตาคำพ่ออยากหนีเมื่อน้ำมาเดิกลับลงหาน ฟังเสียงสายจ่าตานบ้านข้าล่มเข้ามาใส่มีเงินคำปอนให้ใจเจ้าจังแม่นลี คือว่าอายคำหูน้ำใจดีอีหลีสมเป็นอาเซีย คือคำหูอายเอ้ยอายเอาเงินปอนให้จังแม่นศาสตร์ใจดีมอบให้สาวบุญหญิงบอกว่าใบเศร้าพันให้มีแต่ความสุขสันต์อย่าโศกอย่าเศร้า ขอห้องไว้พรให้อายทั้งสื่อทั้งบานให้อายสุขผู้สำราญเบิกบานมวลสื่น ให้อายมีเงินหมื่นนบเป็นบาทเป็นโลให้มีเงินเป็นโลให้ไหลคำเป็นโลจะเหลือกินเหลือใส่ คือข้าผู้อายเอ้ยอยากไรยังให้อายไล่น้อยอยากของอยากขายดวงวาสนาสาตาสูงส่ง สูงส่งสาตาสูงส่งจงมันพ้องแกนกาอย่ามองเสาเก่าสี คือข้าผู้อายเอ้ยขอให้อายนั้นได้สมลังปรารถนา คันแม่นเหตุการณ์ข้าแนวไรก็แล้วแต่ หรือใครกินใครคำสิ่งใดให้ด้วยโดด ขั้นเปิดห้านอาหารควายมีคนเข้าหูมาเศร้ามาเว ขอให้ใครดีแท้ๆเด้ออายผู้สุวรรณ ขอให้อายนั้นได้สมลังมานูโลดปรากฏในเมืองคนอย่าถูกโจรเงินใส่ รุ่นจะเว้าไม่ คืออ้ายใหญ่เฮาเอ้ยคือบุญหูเฮาเอ้ยน้องขอไกลจากเจ้าไปหาให้อยู่ดี คอยสิจากลานี้มาหาเจ๊ใหญ่ ก่อนมาหาเอื้อยใหญ่ จากสื่อว่าแนวไหลเด็กไม่มานั่งน้ำไก่ไก่ คือเอื้อยคำพาไม่เอื้อยเป็นสัทธาใหญ่จังแม่นศาสตร์ใจดี คำพาไม่เอื้อยเอ้ยคันว่าท่านไปแล้วขอให้เป็นเศรษฐีรวยรวยกว่าเก่า กว่าเก่ารวยรวยกว่าเก่าขอให้โศกแลนเขาหูรวยในตลอดปี คำพาไม่เอ่ยเอ้ยปีใหม่มาหัวแล้วให้มีแต่ความสุขความสนุกสบายให้ห่างมีแต่คำแก้ว อันว่าเงินคำแก้ววัตถุแนวมีค่าให้ลังมากกว่าน้ำน้องท่วมขอบเขา ขอไว้พรให้เจ้าให้อยู่ดีมีแห้งให้เจ้าเข้มเจ้าแข็งมีแห้งทุกเมือง ขอไว้พรให้เจ้าทั้งสื่อทั้งบ้านให้มีดูกมีลานเบาหัวหัวมวน ขอให้ดีเดินควรการค้าการขายให้มีเงินได้หลายเป็นโกดโกดตื้อตื้อ ขั้นเกยขายเกยซื้อกำไรเป็นคือ ขั้นไปค้ามือฮื้อให้กำไรเป็นโก ไหลเล่นได้หลายหลายโพดไปฝากธนาคาร ขั้นได้หลายหลายโพดไปฝากธนาคารให้เงยสุขสำราญเบิกเบยบ้านซืน บ้านซืนเบิกเบยบ้านซืนกะขั้นนอนคืนคืนมีเงินแก้มใส่ถุงมือ คำพาไม่เอ่ยเอ้ยแม่นสีขายนั้นได้หรือว่าขายได้ค่า ขั้นว่าเอื้อยเลี้ยงหมู หรือเจ้าของฟาร์มหมู ขอให้เจ้านั้นได้ ขั้นเลี้ยงหมูขอให้ใหญ่ขายไล่กำไรลาย ขั้นแม่นเอื้อยขายยุกให้ไล่เงินเป็นโหลให้ไล่คำเป็นโหลจนเหลือกินเหลือใส่ อย่าหักได้ยังไล่น้อยอย่าของอย่าขายดวงวาสนาน้ำสู่อยู่ทรง ให้มีหน้าหลายๆทงให้มีเข่าเต็มสางมีสนุกยิ่งนางน้อมาหุ่มมาหอ เอ้ยคำพาไม่ให้เอ้ยมีพอจากหาหกหลังอยากได้ยังยังยังคอยไล่ทุกบาน ให้เอ้ยมีเงินตา ให้ได้มาขาดนอกการขาดมีเงินไหลไหลด้วยด้วยเดือนเก่า เดือนเก่าด้วยด้วยเดือนเก่าก็คอยโศกแดนเขาด้วยได้ตลอดปี เอาล่ะ ว่าสานอเพียงดีสบายดีแล้วไงไงหาจากเก็บไว้ไข่ให้ไผ่หอนอย่าสุมี ป้อนมาหาผู้นี้ บอกว่าทางเอ้ยเฮา ป้อนมาหาผู้นี้ ป้อนมาหาผู้นี้เจ้าภาพสาธา บอกว่าทางเอ้ยเฟื่องของเฮาแม่นบ่ ด้วยความตั้งความต่อเป็นเจ้าภาพสาธาเพื่อได้โมทนาทำบุญก่อสร้าง ผลภาระทุกอย่างให้น้ำส่วนน้ำสู่บุญกุศลสมภารให้น้ำส่วนน้ำสู้น้ำจุงอยู่ทรง อยู่ทรงน้ำจุงอยู่ทรงอันนี้ทรงทรงให้พระลาไลใหญ่หลาย หายห่างไกลสวยโก้สวยงามอยู่คือเก่าสาธุเลิกไปเจ้าจะมองสาวเก่าสี คือเฟืองเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขั้นสร้างบุญมือนี้บุญมากมีพลาเอ้ยได้เป็นสาธาแต่งนาดีไว้ บุญกุศลต้องนำให้น้ำสู้อยู่สวยให้เจ้าลำเจ้ารวยให้ทำมาค้าขึ้นเจริญพรกุสุอัน ขอให้เจ้านั้นได้สมดังปรารถนา อย่าสูมีแนวคาเคอคุ้งความเว้า ขออย่ามีใจเศร้าเงาพระไทยท่วงดาวันหน้าคือหูบแต้มงามโกลังมานี คือไงใหญ่เฮาเอ๋ยงามเอาสาบูนีจนคนสองมองหาปานกับองค์อินท่าเพิ่นปอนมาแต่เมืองป่า ทั้งสุขสบายบ้างอย่ามีทางมองหมุนมีความสุขดืนโดนให้คนเขาเพิ่งเงา เอาล่ะ ว่าและใจเตรียมเจ้าเศร้าข้าไม่มีสูขายจากโลกข้าถูกปูมานอย่ามาไกล ภัยอย่ามีมาตองที่ว่ามองให้เหินห่าง ขอความสุขอยู่สร้างสบายซอยสินผาไทย พ่อผัวเมียพันยาของไว้พรให้เจ้าสมใจทุกสิ่งอย่าง คือเอื้อยใหญ่ของเฮาพ่อผัวเมียพันยาหากกันแพงกันอย่าไล่ไล่ขาดห่างให้เทียบห่างกันดังเงา กายและใจแจ่มเจ้าเศร้าข้าไม่มีสู้ขายจากโลกข้าถูกปูมานอย่ามาไกล บอกว่าทั้งพ่อใหญ่ผู้มาเสียลำไตให้มีใจสีสง่า พ่อผู้เป็นสาธามุทนาแต่งสร้างเดี๋ยวนี้จังเป็นดี บอกว่าทางเอ้ยเฮา บอกว่าทางเอ้ยเฮาเพื่อนเป็นสาธา เอ้ยเป็นสาธาสร้างจัดงานนั้นยิ่งใหญ่ถ้าด้วยจิตเลื่อมใสถ้าด้วยใจแจ่มแจ้งบ่ขาดแย่งก่อนจังใด หมู่หุ่นทุกคนอยากไล่เอาใจใส่กินทานเพื่อความสำราญสาสิมาภายพุทธ หวัง บนเมื่อนา ร่วมทั้งศาสีมาพลาต้องน้ำทรงอานิสงส์ทรงให้สมเองดังกะใจ คือจังภาพสาธา สื่อจังไรนอเอื้อยสาธาจะภาพใหญ่คอยนี้จื้อแต่หนาหาต้นเจ้าบ่จื้อจำคือเอื้อยเต้นเฮาเอ้ยเอาเงินให้หมอลำใจใสสปอร์ต บอกว่าศรัทธาใหญ่จังเมียนงามตลอดคันสมหน้าสมตาให้สมปรารถนาครอบครัวทุกอย่าง ทุกอย่างครอบครัวทุกอย่างค่อยโศกเข้าข้างด้วยไล่ตลอดปี คือเอื้อยแต่นเฮาเอ้ยเอื้อยทำท่านมือนี้บุญมีเกือบล้านเท่าเงินดำไหลดังเขามาห่มเต้าใส่กระเป๋า ขอไว้พรให้เจ้ารวยลาภแต่สินทรัพย์คันว่าเจ้านอนหลับขอให้เจ้าฝันเห็นเลขสามโตไทย ให้ไล่ใบแต่เงินล้าน สุขสำราญทุกสิ่งอย่างมันจะมาเบียดทางให้เดือข้างแต่สิ่งดี หาเงินเข้าไปไล่เพิ่มเติมเต็มเต็มกระเป๋าอย่าขาดเบาบางถงจงเจริญเจริญทอน คือแต่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ย่ามเอ้ยนอนในฟันคิวทั้งมีคิวแรกสีออกบอกพกโตแขนแขนแท่งไงแมนแมนไม้ ให้ห่างไกลจะสวยโกสวยงามอยู่คือเก่า ให้เจ้า ให้ห่างไกลสวยโกสวยงามอยู่คือเมื่อห่างไกลอย่าสีเทางามโกตัดขอดไป เอาล่ะ ก่อนสิโจลงไว้ที่รุ่นสิเบ้าไม่ขวสิโจพักไว้สิลงไว้ก่อนใด ก่อนไหลสิลงไว้ก่อนใดจังว่าสีหน้าไลสิไกลอายไปก่อนอ่อนสอนเด
ซอยซอยอ้ายยับมาพี่ คนดีสี่กระบวน